สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star ครับก็มาในตรีมนะคริสต์มาสหิมะฤดูหนาว Net Bubble All Star The King of Fighters All Star แหม ช่องโฆษณานะ ขายของเต็มที่ พอ 20 ล้านดาวน์โหลดนี้นะ ดักก็เก่ง โฆษณาก็เก่ง มาครับ เรามาดูตู้ที่มาที่เราเตรียมพร้อมจะสุ่มกันเลยครับ ไป ตรงนี้ผมมาดูรายละเอียดก่อนนะ โอเค เรทก็เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ 2 ตัวนี้ตัวไหนน่าใช้ ผมแนะนำให้เป็นมือใหม่นะ ให้เป็นเนมเลสนะ สำหรับคนที่เป็นมือเก่าๆนะ ผมก็แนะนำว่า แอชคิมสันนะ เป็นสายหมัดนี้ก็ควรจะมีไว้ในครอบครองนะ ถ้าบี้ถึงเยอะๆนะ ก็จัดได้ เราไปดูรีวิวสักหน่อยนะ อีเซ มันมีร่างแบบผสมนะ อันนี้ผมไม่ขอพูดอะไรมากนะ แค่มาดูเอฟเฟกต์ skill เขาหน่อย ก็ติดมืดมิดนะ บอกเลยติดมืดมิด แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีสถานะมืดมิด คุมการมืดมิดด้วย โอเค ไปตีบอสกิลนะ ก็น่าจะมันนะ แล้วก็พวกที่ว่าสาย PVP ถ้าหากว่ายังไงอ่ะ แบบมีมืดมิดด้วยกันอ่ะ ตีด้วยกันเองอ่ะ เขาจะชนะค่อนข้างจะโอเคนะใน PVP นะ ฮะ ขอดู skill นิดนึง โอเค อันนี้ผมไม่ขออ่านเหมือนอย่างเช่นเคยนะ มันเยอะจนผมตาลาย แต่ไม่มีสมาธิในการสุ่มว่างั้น <laughs> อ่ะ ไป โอเค 7อ๋อ เป็นท่าคล้ายๆกับนั่นเลยอ่ะ ท่าคล้ายกับแกนิสเลยอ่ะ แกนิส BS อ่ะ ที อ่ะฮะ อ๋อ มีกลับมาด้วยแล้วก็เตะ เว้ย ค่อนข้างสวยนะ มีฟันมืดมิด เปลวมืดมิดอยู่ โอเค อ๋อ ไม่มีท่าชาร์จนะ โอเค อันนี้คือ ท่าเฉพาะตัวใช่ไหม ของร่างใหม่ ลูกบอล โอเค โอเค อันนี้เป็นท่าของใช้ของเดิมไม่ได้นะ เป็นท่าสามเกตเฉพาะของเขานะ <laughs> ไม่ต้องพุ่งไปนะจับเลย แบบยังไงก็ติดอ่ะ ขึ้นทะเลฟังมิดๆ <laughs> ผมตั้งเองนะไม่เกี่ยว รู้สึกเหมือนขึ้นทะเลสองฟากที่เราผ่าทะเลอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นไม่ใช่ทะเลเกลือนะขอร้องนะ ไอ้เสีย มาดูของ เนมเลสมั่งไอ้นะแอดบ้าคลั่งเกียวโลหิตหน้าเติมโลหิตมืดด้วยนะ เกียวโลหิต มาเนมเลส ราเมเลชูเล เป็นแบบก็คล้ายของเก่าทำใหม่นะผมบอกตรงว่าประมาณนี้ของเขา <laughs> ก็โอเค อันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันนะเหมือนเดิมนะเปลี่ยนป้องกันไปเป็นโจมตีนะอันนี้ก็เข้าใจกันนะแล้วก็เพิ่มมิดมานะเพิ่มหมอมาเผาไหม้มานะ ผมว่าจะเพิ่มก็ 20% นั่นแหละของเขาค่อนข้างจะโอเคนะ มีคุ้มกันมิดคุ้มกันเผาไหม้โอ้ ว้าวว้าวว้าวอันนี้ค่อนข้าง PVP ฟูนะ โอเค สำหรับสายผู้เริ่มใหม่อ่ะเหมือนก็ทำมาต้อนรับ 20 ล้านดาวน์โหลดนะให้ผู้เล่นแบบว่ามีตัวใหม่ๆแบบใช้ได้ง่ายๆอ่ะนะ แต่รูปแบบเสื้อผ้าสวยขึ้นนะเปลี่ยนแปลง ดู skill กันหน่อย อันนี้ชาร์จได้นะรูปเนี้ยเป็นท่าชาร์จเหมือนของซอฟแบล็กกรายนะรู้สึกว่าตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นท่าชาร์จมาลองดูกันหน่อย โอเคเว้ยมีไฟลุกท่วมตัวเสื้อคลุมค่อนข้างจะเก๋ไก๋ขึ้นนะ อันนี้หรือเปล่าที่ชาร์จได้อ่ะ ไม่รู้นะต้องลองเล่นดูอ่ะไม่แบบแม็กนะอ๋อ ใช้นานขึ้นโอเค แบบแม็ก พุ่งไปข้างหน้าติดไฟ อ่ะฮะอันนี้ก็คอมโบ แบบกดซ้ำสองครั้งหรือยังไงวะของเขาท่านี้ เยอะจัดอันนี้คือใส่ท่าไม้ตายของเก่าได้นะ ประมาณนี้ประมาณนั้น อ่าฮะอีกอันหนึ่ง EX ของเก่า <laughs> อันนี้เห็นแฟนหรือภรรยาก็ไม่ค่อยชัดนะแต่เดี๋ยวอีกครั้งอีกท่าหนึ่งจะเห็นชัดมากๆ อันนี้จิ้มปกติ อันนี้ผมมีครบ3ท่าเลยนะเว้ยไม่ใช่สิครบ2ท่าครบ2ท่าเลยแหละ อันนี้เป็นตัวที่ผมอวยนะคือผมอยากได้อ่ะ โอเคดูพอหอมปากหอมคอ ยาไม่ได้เชีย อันนี้ผมมาขอคือว่าสุ่มเฉพาะยังไงอ่ะ ล้างตู้ของตัว fighter ก่อนนะไอ้ตู้กั๊กค่อยคลิปพรุ่งนี้นะอีกคลิปนึงนะ แต่20 วันนะจัดได้จัดนะแนะนำเลยแหละ มาเอาเลือกเอาชัยก่อน น้องนี่ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ skip เลย มีตามมารู้ น้องฟุตามะเนี่ยผมยังไม่ได้เลยนะเห็นก็มีแบบ ทำแต้มเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ใช่เหรอแต้มสำหรับเดิน quest อ่ะ โอ้ยเสียดายจัง มาต่อกัดเลย โอเค มา step เดิม ดู rate มีแบบตัว นอกกรอบด้วยนะโอ้ยน่ากลัวจัง กลัวตก rate อ่ะไป ดอกฟรีไปก่อน <laughs> ดอกฟรีไปก่อน ไม่ตั้งตัวติดแดงก็ดี <laughs> เนี่ยแตกอย่างนี้พี่น้องเอ้ยไม่อยากดู เป่านาโนเหรอ ไม่ใช่วันของเราแล้วล่ะวันนี้ อย่างดีอย่างมากขอแค่ออกตัวก็สักตัวเหอะ เอ้ยแดงว่ะ ผมกลัวจริงๆกลัวการตก rate เนี่ย โอเค มาสายนิด เอาใหม่ ดู rate ปั่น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 จิ้ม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  แดง โอ้โห มาดูตัวที่3ก็พอนะ เคี่ยวเส้นหมูอร่อยดีรู้ ไม่ต้องมาลุยกันเลย จิเน็ตมาเพิ่มแล้ว อย่า อย่างว่าบี้ฟรีมัน เฮ้ยเหนื่อยใจ แดงทีๆอย่างนี้น่ากลัวจริงๆอ่ะ แตกแตกโอ้ย มาชัวร์ คิง ช่องแรกไปแล้ว โอ้ย ไม่ใช่วันของเรา <laughs> เหลืออีก 2-3 ครั้งแล้วนี่ นี่เราไม่สุ่มการ์ดนะ เก็บบี้จริงไว้สุ่มการ์ดมั่งก็ดี พี่น้องเอ้ย แต่อย่างนี้ กำลังใจเริ่มจะหมดแล้ว มาผีดิบกระลาลาบมาเลย ดูเลดอุรุมา ไม่มีรุ้นเลยเหรอ โอ้ ขาวมาเชีย ขาวมาเชีย มา ปัดเลดหน่อย เอาว่ะ <laughs> ตู้นี้ก็หนัก ตู้นู้นก็หนักอะไรก็ไม่รู้ ยัง หมดแล้วครับ โอ้ย ถึงคราวบี้จริงแล้วสิ ไม่มีแป๊กด้วยนะ สักแป๊กก็ไม่มี โอ้ แต่เข้ากลางตู้แล้วเนี่ย มันย่อหรือเปล่าวะรู้สึกว่า200 ครั้งเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้ย่อ เนมเดทเอ้ยเอสเอ้ยออกให้เป็นบุญตามั้งเอออุตส่าห์อวยตั้งเยอะตั้งแยะ อุตส่าห์รู้ทัน สงสัย GM คงแกล้งผมอ่ะมึงรู้ทันใช่ไหมมึงไม่ต้องเอาก็ได้มาเนี้ยแกล้งมันนะแต่ ไม่เอานะ GM อย่าทำร้ายหัวใจของผมเลย ฟ้ายังเหลืองอยู่ แตกแบบให้ช้ำใจอ่ะ ดูหน่อย นกกลาง หมดแล้วธุระจบไปซะเถอะ <laughs> อย่าไล่ดิโอ้ยอีกแล้ว เคนี้งอกเยอะไป อยากได้เนมเรทไม่อยากได้เค ไม่อยากเอาตัวก๊อป โอ้ย ไม่เอาตัวก๊อปได้ไหมเอาตัวจริงๆเนี่ยแหละ เผื่อใครไม่รู้เคนี่เป็นตัวก๊อปของเนมเรทนะ เอาดีกว่า <laughs> พอพูดตัวก๊อปแล้วมาอย่าตกเรทนะ อย่าตกเรทนะ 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 เป่าอีกแล้ว
なんか
เป่านาโน ไม่ใช่หยางเฟย ใครวะ มือสั่นหมดแล้วเนี่ย มันขอโทษนะตอนนี้ได้เวลาบอกลาแล้ว บิตตี้ ไม่ใช่ แม่ ไม่เอา ครึ่งทางพอดี จำเนมเรส แอดนี่ปัญญากนะการ์ดเขาต้องหาอีกอ่ะ โอ้ย ไม่เอาแล้ว โอ้ยอีก80 ครั้ง มา อันนี้คงจะยาวไอ้ที่ล้างตู้หนึ่งแล้วได้ตัวเดียวนี้เชื่อแล้วมีจริง โอ้โห ไม่ใช่วันของเราแล้ววันนี้ ลอง โอ้ย ถ้าผมเอาการันตีผมเอาเนมลีดนะไม่เอานะเอสนะไม่ปั้นนะ เดี๋ยวเอาแดงเว้ย โอ้โหดูดิ ดูเอาตัวที่3แล้วกัน
さあ、
ปล่อยซะหลับตาซะ แล้วปล่อยทุกอย่างไว้กับฉัน
こっちに委ねなさい。あら。
มาชัว หลับตาได้ไงตานางบอดอ่ะ โอ้ยเหนื่อย อะไรกันนักหนาเนี่ยอะ ฮะเนมเลส อะไรของนายอ่ะ โอ้ยอุตส่าห์อวย ว่าแล้วโดนแกล้งโดนแกล้งกับเขามั่งกันแล้วเราเอ้ย เอา โอ้ย พ้นครึ่งตู้เลยนะ บี้ฟรียังไม่มีเลยอ่ะ แต่ก็ดียังไม่ตกเกรด เอาแดง โอ้ยยะ ไม่ต้องเฮอริเคนเลย
甘く見たようですね。
ไม่อยากอ่าน เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้จะล้างตู้แล้ว โอ้ย40 ครั้ง ไวเหมือนกันนะ อันนี้คือผมต้องมาหาบี้เพิ่มใช่ไหม อะไรมัน เป้ง มันออกตัวที่3ประจำเลย เดมอนโกโกโร่ ไม่มีดวงในวันนี้ อือหือ อือหือ อีก2 ครั้งมา โอ้โหบี้ไปเกลี้ยงเลยอะแล้วเหลืออีก 15,000 ป่ะ อือหือ อือ มาสุดท้ายแล้วดูหน่อย
まだまだよ。覚悟はいいかい。
หรือเรามาสุ่มสายๆแล้วมันเลยไม่ออกให้
私の新たな姿も楽しみにしてくださいね。
อาเทน่าความฝัน เฮ้ยมาครั้งสุดท้าย อันนี้ผมตั้งใจจะถ้าได้3 ดาวจะดองบี้ไปนะสำหรับคอลแลบครั้งต่อไปนะ ดูท่าจะยากแล้วอ่ะข้างล่างมั่ง แดง คือมันแดงอย่างนี้อย่าหวังว่ามันจะแตก เด เยเค มา โอ้โหหนักอ่ะ โอเครับไป หนักข้อจริงๆเลย ไม่มีต้องเลือกที่ไม่มีดิ
真実へとつながる道へ立ちふさがる者は全て排除す。
กำจัดฝังทางให้หมด
闇に散れ。
ยายไม่ได้ชี้เลย โอ้ โคตรอะ โคตรหนักใจอะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสุ่มการ์ดต่อนะครับจังหวะนี้ก็ขอแบบจากลาเกลือไปก่อนเลย โอ้ยอะไรมันจะขนาดนี้ไม่ได้ปั้นสักดาวเลย ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องของผมนะ รู้สึกว่า GM จะแกล้งผมหนักแล้วจากไป spoil เขาหนักเกิน bye bye ครับ bye bye